หลังจากที่พี่ได้ทำการสั่งคอมจาก ihavecpu ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ไม่อยากรอแบบขนส่งสองสามวันอะไรเงี้ย ก็เลยว่าจะไปเอาเองเลยนะครับ ที่โกดังโดย เพราะฉะนั้นพี่จะขับรถไปเอาเองเลยนะครับ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ดู ก็เดี๋ยวพี่จะแวะไปถ่ายคลังแสงของพี่เปานะครับ หรือว่า ihavecpu นั่นเองนะครับ ว่าจะมีคอมสวยๆคอมแบบแบบเป็นโกดังจะใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็จะไปแวะเที่ยวเขาใหญ่กันด้วยนะครับ ไป แล้วตอนนี้เราก็ถึง ihavecpu แล้วก็เจอกับพี่เปานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมถามหน่อยพี่
อ่า
สรุปที่นี่มันคือโรงสีข้าวใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นโรงสีข้าวครับมันเป็นโรงสีข้าวของคุณพ่อของพ่อพี่เปาใช่แล้วก็สุดท้ายก็พี่ยึดหมดเลย
ครับ อ๋อของคุณพ่อ เอามาทำเป็น i have หมดเลย
ไปไหนแฮะหมดเลยคือข้างในเนี่ยไม่มีแต่คอมเต็มทั้งหมดใช่ครับ
โคตรกว้างอ่ะทุกคน ดูพื้นที่โคตรกว้างอ่ะ
กว้างกว้างกว้าง
มีมีข้าวสารให้ผมไหมเนี่ยวันนี้
มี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 เอาให้
โห เป็นเกียรติมากเลยครับ
วันนี้นนมามืดหน่อย
ใช่ครับ
หมาเห่า หมาเห่าวันนี้เขามาเอามาเอาหมากลับไป
หมาเยอะมาก นี่ครับตอนตอนนี้เราก็กำลังเรียก
คนหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าอะไรพี่เนี่ย พวกเนี้ย
ไหนไหน
เนี่ยกำลังทำอะไรกันเนี่ย
อุปกรณ์ที่จะเตรียมที่จะไลฟ์เดี๋ยวเตรียมไลฟ์กัน
อ๋อ โหเป็น product มากกันนะ
นี่ไง นี่ production จะเป็นอย่างนี้นี่ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ชื่อผมชื่อเปาใน ไอ ซี นะครับ ไอ ซี เปากับจอร์จเนี่ยก็ก็รู้จักกันอยู่แล้วก็คุยกันปกติอยู่แล้วใน ไอ ซี จริงแล้วไม่ถูกกันนะ ใช่ป่าวะ
เหตุเกิดจากอะไร รถชนกันเหรอ
ไม่กูเข้าเมืองวันแรกกูไปบ้านสกอต
อืม
แล้วมึงก็เอารถพี่ไปแล้วก็ขับรถชนพี่ตายนั่นคือคำทักทายครั้งแรกที่ทำให้พี่รู้จักนนท์ยูดายนั่นเอง
อ๋อจำได้ นี่ผมขอไปดูคอมหน่อยพี่
ได้
ยังไม่เห็นของจริงเห็นแต่ในรูปไม่อยากหันเลยอะลุ้นอะให้ไปดูดูก่อนแล้วกัน
มันเห็นปะ
เป็นยังไงวะ เห็นครับ
กล้องไม่เห็น
โหโคตรสวยอะโคตรสวยอะแต่อาจจะไม่เวอร์เท่าของเก่าผมแล้ว
เดี๋ยวรอดูรูปนิ่ง
อันนี้จะเน้นแบบว่าเรียบเรียบเรียบเนาะ แรงแบบแรงเงียบๆ
ของเก่าเป็นชุดน้ำเปิดปะ
ใช่ครับเป็นน้ำเปิด
อันนี้เป็นชุดน้ำปิด
อืมเป็นแบบปิด
มันจะมันจะดูแลง่ายกว่าเพราะว่านนใช้คอมตลอด
ใช่ใช่ใช่ง่าย ใช่ครับ
ชุดน้ำเปิดจะไปเล่นเลยเดี๋ยวมัน
เปิดขี้เกียจเอาไปถ่ายน้ำเสียเวลามาก
เออใช่ วันนี้ง่ายเพราะว่าตอนนั้นพี่โพสต์รูปให้แล้วอ่ะแจม สวยขาวคลีนสวยงาม
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่พี่งบเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
สองแสนสามครับ
โอ้
สองแสนสาม
น่าจะแรงจัดเลยอ่ะ
แรงจัดดิ Threadripper อ่ะสามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ อ่ะ
แรงจัดดูดู
ยี่สิบสี่สี่แปดอ่ะ
อันนี้กล่องกล่องเคสโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ครับแรมหกสิบสี่กิกไอ้เหี้ยเคสกันดั้มกันดั้มทั้งหมด
<laughs>
มึงเอาไปกันดั้มทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ย
ผมไม่เอากล่องไปเลยไม่ใหญ่จัดเลย <laughs> เอาไปเลย
ซี พี ยู นี่ตัวนี้ครับเป็น Threadripper แล้วก็
มีอะไรบ้างพี่ลองรีวิวหน่อย
อ่ะได้ได้
หลักๆสเปคเป็นอะไรบ้าง
ซี พี ยู Threadripper สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ครับ ยี่สิบสี่ core สี่สิบแปด thread เมนบอร์ด ASRock ที อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวไทชิ นี่ครับ แรม แรมเพชรด้วยนะ แม่งคือแรม G-Skill รุ่นแรงที่สุด รุ่นที่ดีที่สุด G-Skill Trident Z Royal Elite เพชรเออไม่ไม่แท้ครับที่หาย
เพชร แท้ไหมเนี่ย
ไม่แท้ครับ แต่เป็นสองกิกครับผม
ไม่แท้ละ
bus สามพันสามพันหกนี่แรมจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
สีเงิน เห็นปะอันนี้คือเซตไฟไว้สีขาว
สวยมาก อืม
สีขาวแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นสีฟ้าให้ นี่คือเซตใช่
สวยมากเลยอะ
การ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ อยู่แล้ว
สุดเลยดิ
การ์ดจอที่แรงที่สุดของ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ นี่ครับ คือตัวนี้
ไหนขอดูกล่องกระจอหน่อย
นี่ครับ Gigabyte GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ตัว Vision นี่
สุด
สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ แรม ยี่สิบสี่ โอ ซี WindForce ตรงนี้ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro นี่คือ Storage แม่งก็สุดแพงที่สุดละ สอง เท
อืม
Read Speed สูงสุด เจ็ดพัน เมก Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro แรงที่สุดตอนนี้ คือสุดทุกอย่าง
อันนี้คือใช้เล่นเกมแล้ว stream ไปด้วยเลยได้ไหมไหวไหม
เหลือ
เหลือเลยใช่ปะ
ซี พี ยูซี พี ยู แรงกว่าของพี่อีก ซี พี ยู ยี่สิบสี่ core สี่สิบแปด แรม แรม สามสิบสอง การ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ power supply นี่กันดั้มหมดเลยนะ กันดั้มครับ เคสกันดั้ม power กันดั้มตรงนี้ กันดั้มทั้งหมดใช่
เอาเหลือเลยเอาง่าย
แล้วก็มีพวกแถบอะไรอย่างนี้ด้วย แถบเพิ่มความสวยงาม เหรียญลี่ Streamer Plus ตรงนี้
ๆมีไฟด้วย
มีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ทั้งหมด ชุดน้ำสามตอนนะ ชุดน้ำปิด
ครับ
อาร์ โอ จี Strix แอล ซี สามหกศูนย์ ครับ ชุดน้ำสามตอน อาร์ จี บี ตรงนี้
ครบเครื่องจัดอะบอกเลย
ครบจบ สองแสนสาม มาก็ให้มันจบเถอะ ไม่จบกูจะพูดยังไงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ขนาดนี้แล้ว
จบจบตรงนี้
แล้วนี่เราจะทำอะไรกันพี่ไลฟ์ไลฟ์สดเหรอที่ไหน
ต่อจอ เดี๋ยวเราเตรียมไลฟ์สดใน Facebook
เพจอะไรเพจอะไรพี่
YouTube Twitch I have ครับ I have ซีพียูอยู่แล้ว
โอ้ I have ฝากไปดูกัน ด้วยนะครับทุกคน
I have I have อยู่แล้ว I have อยู่แล้ว
ครับ I have คอมดีคอมสวยต้อง I have เท่านั้นนะครับ
นั่นแน่
ขายของหน่อยมาไปไลฟ์กันพี่
อยู่ อยู่ในเกมมาด่าอยู่ อยู่ในเกมขับรถชนกู
ทะเลาะกัน ตอนนี้พี่ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียดายมากที่เราไปช้านะครับเราเลยไม่ได้เห็นคอมของ ihavecpu ที่จัดชุดน้ำเปิดสวยๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะดีดรูปมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าคอมสวยๆมีแบบไหนบ้างนะครับป๊าบ แล้วต้องขอโทษด้วยนะครับว่าพี่ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ถ่ายคลิปไปเที่ยวน้องๆดูเพราะว่าพี่รีบที่จะกลับมาเล่นคอมนั่นเองนะครับเหมือนแบบน้องๆได้ของเล่นใหม่ก็อยากจะรีบกลับมาเล่นนั่นแหละนะครับก็เลยไม่ได้เที่ยวนะครับรีบกลับมาแล้วก็รีบมาเล่นคอมรีบมา test คอมเลยนะครับนี่ครับคอมอยู่ข้างล่างนี่เลย นี่ก็ test คร่าวๆไปเลยนะครับก็ test stream test อะไรเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับคอมทำงานแบบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับดูนี่ จี ที เอ นะครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้าอันนี้พี่อยู่เซิร์ฟเวอร์ training นะครับแต่ถ้าเป็นแก๊งชนแก๊งก็น่าจะเหลือประมาณหกสิบนะครับซึ่งหกสิบนี่ถือว่าลื่นมากนะครับเพราะแต่ก่อนคอมเครื่องเนี้ยเวลาแก๊งชนแก๊งอะ story แก๊งอะเหลือสามสิบเฟรมนะครับคือกูงงกูเล่นไปได้ไงไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาย้ายนะครับเราก็ต้องบอกลาคอมเครื่องเก่าเราแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องใหม่จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับซึ่งก็ใจหายนะครับบอกเลยว่าเหวอไปหลายวันนะครับที่จะต้องแบบ นั่นแหละครับต้อง จากกันแค่นี้นะครับแน่นอนก็ต้องทิ้งของเก่าเพื่อไปเจอของที่ดีกว่าและแรงกว่าครับโอเคย้ายคอมเลย <sighs> เศร้านะครับเศร้าเพราะว่าคอมเครื่องนี้อยู่กับผมมาสามปีละกะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ <laughs> กูก็นึกว่าดูหนัง The Fast อยู่เอาเป็นว่าพี่จะเปิดคอมเครื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไม่ได้เปิดแล้วก็ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วนะครับ เจอกันใหม่เว้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ติดวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ติดอ่ะเฮ้ย โอ้ เพราะว่ามันน่าจะน้อยใจนะครับ <laughs> มันเฮียเปิดสิบทีไม่ติดอ่ะ เพราะไม่ได้เปิดนานด้วยแหละหลายวันละ เศร้าอ่ะทุกคนโคตรเศร้าเลย เจอกันเว้ยน้องครั้งสุดท้ายที่ได้เห็น โชคดีลูกพ่อเฮ้ยแม่งเศร้าจริงเนี่ยอยู่มานานมากเลยเกือบสามปีสี่ปีได้แล้วอ่ะโอเคทุกคนก็อย่าลืม อาร์ ไอ พี คอมเครื่องเก่าผมด้วยนะครับ เขียนตาจะไหลจริงในสุดโคตรคิดถึงเลย เฮ้ย ทำใจยากว่ะ แม่งเอ้ยโคตรหนักเลย ร้อย และตอนนี้พี่ก็ได้ยกคอมใหม่มาแทนที่คอมเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเปิดพร้อมกันเลย เป็นไงครับสวยไหม ดูเรียบหรูไฮโซแรงแบบเงียบๆนะครับถ้าถามว่าทำไมพี่ไม่เอาชุดนั้นชุดน้ำเปิดนะครับเพราะว่าชุดน้ำปิดมันดูแลง่ายนะครับเพราะพี่นั่นแหละครับขี้เกียจยกคอมไปถ่ายน้ำนั่นเองนะครับดูนะครับเรียบหรูเดี๋ยวปิดไฟหน่อยละกัน โคตรสวยโคตรอลังการเลยอ่ะ เท่เลยอ่ะก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับ คอมสวยคอมแรงต้อง ihavecpu ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับพี่ก็จะแบ่งเวลามาทำคลิป YouTube บ้างนะครับกลัวน้องๆจริงๆแล้วเจอกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตรฐาน